โฮมโปรหัวหินจัดมหกรรมลดราคาสินค้าส่งท้ายปีค่ะ เวลา 8 นาฬิกาวันที่ 2 ธันวาคม 2565 บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน นายอิสระพงษ์ทองมณีผู้จัดการโฮมโปรสาขาหัวหิน ร่วมด้วยนายปัญญาปานสุวรรณผู้จัดการเขต นำพนักงานโฮมโปรเข้าร่วมกิจกรรมไหว้ศาลพระพรหมเจ้าที่ เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจแก่พนักงาน และเปิดงานโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปรอบสุดท้ายของปี 2565 ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2565 นายอิสระพงษ์ทองมณีผู้จัดการโฮมโปรสาขาหัวหินกล่าวว่าโฮมโปรสาขาหัวหินจัดงานโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปรเป็นรอบสุดท้ายของปี 2565 ในงานเรายกขบวนสินค้ามาจัดรายการลดสูงสุดถึง 80% นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษกว่าทุกรอบที่ผ่านมาคือ ต่อที่ 1 ซุปเปอร์คูปองซึ่งรอบนี้พิเศษกว่ารอบก่อนเพราะได้คูปองสูงสุด 11,800 บาท ต่อที่ 2 ซุปเปอร์แบรนด์ได้ยกขบวนสินค้าแบรนด์ชั้นนำ 17 แบรนด์มาจัดกิจกรรมลดราคา 10% ต่อที่ 3 ซุปเปอร์พอยต์สามารถนำคะแนนมาแลกสูงสุดได้ถึง 42% ต่อที่ 4 ซุปเปอร์ดิสเคาน์สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกจะได้รับ discount สูงสุดถึง 13% ต่อที่ 5 Super Member สำหรับสมาชิก และต่อที่ 6 Super Voucher 20,000 บาท ที่สามารถนำไปเป็นส่วนลดและผ่อนสูงสุดนาน 12 เดือน ซึ่งงานจัดเพียง 5 วันเท่านั้น ท้ายนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวหัวหินปราณบุรีชะอำเข้าร่วมงานโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปรอบสุดท้ายของปี 2565 ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2565 ที่โฮมโปรสาขาหัวหินชั้น 2 มาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน
โฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปสาขาหัวหิน สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวหัวหินชะอำและก็ปราณนะครับ แน่นอนนะครับเห็นหน้าผมเนี่ยแสดงว่ามีเรื่องดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้นะครับเรามีจัดมหกรรมซูเปอร์เอ็กโปนะครับต้องบอกว่ารอบนี้จะ special กว่าทุกๆ รอบนะครับก็คือเราส่งท้ายปีนะครับในเดือนสุดท้ายแบบนี้นะครับในงานเนี่ยนะครับเรามีสินค้าที่ยกกระบวนมาจัดรายการเนี่ยลดสูงสุดถึง 80%นอกจากนั้นเรายังมีโปรโมชั่นอีก 6 ต่อด้วยกันนะครับ ต่อที่1นะครับตามผมมาเลยนะครับคือซูเปอร์คูปองนะครับในรอบนี้จะพิเศษกว่ารอบก่อนๆนะครับเพราะว่ารอบก่อนๆเนี่ยเราจะได้คูปองอยู่ที่ 2,300 บาท แต่รอบนี้ต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะครับเราได้รับคูปองสูงสุดถึงนะครับ 11,800 บาทเจียวนะครับ ต่อที่2นะครับซูเปอร์แบรนด์นะครับเรามีแบรนด์ชั้นนำที่มีสินค้าจำหน่ายในโฮมโปรเนี่ยยกขบวนราคามาถึง 17 แบรนด์มาจัดรายการนะครับลดราคาในครั้งนี้ลดสูงสุดถึง 10%นะครับต่อที่ 3 คือ Super Point นะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าที่เป็นสมาชิกโฮมโปรอยู่แล้ว แล้วมีคะแนนนะครับสามารถมาแลกเป็นส่วนลดนะครับสูงสุดได้ถึง 42%นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วเนี่ยคะแนนบางส่วนของลูกค้านะครับอาจจะต้องหมดภายในสิ้นเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกค้านะครับเข้ามาใช้คะแนนกันเยอะๆนะครับต่อที่ 4 นะครับ Super Discount นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกโฮมโปร แล้วก็ลูกค้าที่ถือบัตรโฮมโปรวีซ่าเนี่ยนะครับจะได้รับ discount สูงสุดเพิ่มเติมอีกถึง 13% นะครับต่อที่ 5 นะครับ Super Member สำหรับลูกค้าที่มาใหม่ยังไม่เคยซื้อสินค้ากับโฮมโปรอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับในงาน 5 วันเนี่ยเรายังมีการรับสมัครสมาชิกโฮมการ์ดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยสำหรับสมาชิกใหม่เนี่ยท่านยังได้คูปองพิเศษอีก 100 บาท เพื่อมาใช้ช็อปในงานได้เลยนะครับและสุดท้ายนะครับต่อที่ 6 นะครับก็คือ Super Voucher นอกจากที่พูดมาทั้งหมดแล้วนะครับท่านยังได้ gift voucher นะครับเพื่อไปลดสินค้าในงาน 5 วันเนี่ยสูงสุดจนถึง 20,000 บาทเชียวนะครับและที่สำคัญที่สุดในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเรายังมีผ่อน 0% นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ 500 บาทนะครับนานถึง 12 เดือนด้วยกันนะครับยังไงงานโฮมโปรซูเปอร์เอ็กโปเนี่ยเราจะจัดตั้งแต่วันที่2นะครับถึงวันที่6เนี่ยนะครับเพียง 5 วันเท่านั้นย้ำนะครับย้ำว่าเพียง 5 วันเท่านั้นแล้วเป็นโปรโมชั่นที่ส่งท้ายปีไม่ซื้อถือว่าพลาดนะครับยังไงนะครับผมนะครับในตัวแทนน้องๆนะครับโฮมโปรหัวหินทุกคนก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวหัวหินชะอำและก็ปราณนะครับเรียนเชิญมาใช้บริการที่โฮมโปรได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ